วางช่วงบ่ายฝนตกแฮงค่ะ ตอนนี้น้ำท่วม หม้องที่ถ่ายนี่เป็นพิกัด ทางสิไปกุมภวาค่ะ หนองหานกุมภวา
ถ้าคนที่เที่ยวถนนเส้นหนองหานกุมภวาประจำก็สิเห็นเนาะค่ะ มื้อนี้น้ำท่วมทุ่งนาแถวๆพิกัดน่ะเลยบ้านพะโงมาจักหน่อยก่อนสิเข้าบ้านไผ่จานค่ะ ถ้าคนที่เที่ยวถนนเส้นนี้ก็สิรู้ดีว่ามันเป็นประมาณแถวๆใด คนในพื้นที่สิรู้อยู่ค่ะว่าเป็น อ่า พิกัดประมาณใด น้ำท่วมเหลียวเบิ่งมันก็งามอยู่ค่ะ แต่ว่าไอ้เจ้าของนาเพิ่นนี่ก็สิบ่รู้สึกบ่ดีปานใดเนาะ คันท่วมบ่หลายมื้อก็สิไคอยู่ค่ะ แต่ว่าคันท่วมโดนนี่มันก็สิ เออ ข้าวก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใด พอดีมื้อนี้แม่กับน้องสาวค่ะ เพิ่นไปตลาดบ้านจีด ก็เพิ่นมาทางนี้ล่ะ มาโซนทางนี้ บัดทีนี้ก็เลยเลิกงานมาก็เลยไปแวะเรือนแม่ แม่ก็เลยเว้าสู่ฟังว่าน้ำท่วมว่าซั้น ก็เห็นน้องเอารูปให้เบิ่งรูปหนึ่งก็เลยว่า เออ ก็เลยอยากเห็น ก็เลยชวนน้องขี่รถมาเบิ่งค่ะ ก็นี่ล่ะ ก็มาเห็นสภาพแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็มีคนมาตึกปูตึกปลาหาปูหาปลานำ ท่าทางสิได้อยู่ค่ะ เพราะว่าได้ยินเสียงฮ้องแตกแซวแซวอยู่ห่าลางเทื่อก็ได้ เหลียวเบิ่งอั่นด้วยตานี่ก็ โอ๊ย ท่วมเป็นพื้นที่วงกว้างหลายไร่คักอยู่ค่ะ ท่วมสูงคักพร้อม หม้องนี้มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าค่อยค่อยต่ำน่ะ เป็นถนนแบบลาดต่ำลงมาท่วมสองข้างทางเลยค่ะ แต่ว่าอีกฝั่งทางหนึ่งฝั่งทางขวามือน่ะบ่ท่วมคักปานใด ท่วมเป็นบางหม้อง แต่ว่าฝั่งซ้ายมือนี่ท่วมเป็นวงกว้างยาวเลย ขับรถไปเป็นกิโลเลยจั่งซี้น่ะค่ะ คึกคักดีอยู่เดะค่ะ คนก็ออกมาเบิ่งอั่นน้ำท่วม แล้วก็ออกมาเบิ่งคนตึกปูตึกปลาหลายอยู่ คนที่เที่ยวถนนเส้นนี้ก็จอดแวะถ่ายรูป จอดแวะเบิ่งนำกันหลายคนคักอยู่ ถ้ามื้อแลงตกลงมาอีกนี่ก็ โอ๊ย ก็สิท่วมไปอีกหลายคักกว่าเก่าล่ะค่ะ ฝั่งทางขวามือที่ว่าท่วมบ่ทันได้หลายนี่ค่ะ ถ้ามื้อแลงตกลงมาอีกนี่ คาดว่าก็สิท่วมเป็นระยะทางเป็นวงกว้างออกไปหลายไร่คือกันค่ะ ก็บ่อยากให้ท่วมเนาะ เห็นใจเจ้าของนาเพิ่น ใจเขาใจเรา คันแม่นนาเราก็บ่อยากให้ท่วมคือกัน